ที่พูดมาแบบนี้คือไม่รักแล้วใช่ไหม
เขาไม่ใช่เขาใช่ว่าเขาไม่รักเธอเว้ย
ไม่รัก
เขาไม่อยากให้เธอมารู้ทีหลังแล้วเสียใจอะ เพราะว่าตอนเพราะว่าช่วงนี้เขาก็ติดเล่นอยู่แต่กับผู้หญิงอะไรเงี้ย เขาไม่อยากให้เธอต้องเสียใจเว้ยถึงแม้ว่าเธอบอกเขาว่า เธอไม่ได้คิดอะไรอะ ไอ้เต้า
เอารู้ได้ไงว่าอยู่นี่ขับรถใครมาเนี่ย
เขาไปขโมยมา
เข้ามาบอกหรือเปล่าเนี่ยโทรศัพท์กดไม่ได้
ถ้าเราส่งมันกดไม่ได้เขาเพิ่งเข้ามา
เข้ามาเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยเหรอ
อืม
อ๋อ
ทำไมล่ะไอ้ต้าชอบจับผิดเขานะเนี่ย
จะผิดอะไรถามมาเป็นประโยคคำถามถามว่าเข้ามานานหรือยัง
เธอชอบจับผิดเขานะเนี่ย
ไม่อ่ะจับผิดทำไมก็ต้องจับถูกดิ
ไอ้เต้า
จับผิดทำไมอ่ะมันต้องจับให้ถูกสิไหนขอจับหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่เอา
ได้ไหมคะ
ไม่
เขาไปเอารถใครมาเนี่ย
ขโมย
ไอ้บ้า
เอา มึงสิบ้าด่าทำไมเนี่ย
อ้าวมึงสิไอสัตว์
เอ้าเธอจะด่าเขาทำไมอ่ะ ด่า
เอ้า อะไรแล้วมาเรียกมึงทำไม
แล้วเธอพูดมึงทำไมอ่ะ อย่า เธอ
อย่าให้มันมากนะ
เอาแล้ว
ใครพูดจาไม่พอก่อนแล้วเรียกมึงทำไม เขา
ไม่เธอพูดกับเขาก่อนนะ ไอ้เต้า
เรียกจะไปทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรก็ได้ฉันไม่ได้ขอตั้งใครยึดอำนาจเราเองละพลเมืองเครื่องใจเพลงกูเปิดทุกทีนะให้มึงจงจำไว้ อย่าตีนะเธอเขาไม่คุยด้วยนะ
นี่ไปดื้อมาหรือเปล่า
ไม่ได้
อืม
เพิ่งเข้ามาเอง
แล้วไปทำอะไรมา วันนี้ไปทำอะไรมาบ้าง
ไม่ได้ทำอะไรเลยจกแต่ปูน
ไม่สัตว์
อืมแล้ว
ได้ข่าวว่าโดนไม่ใช่เหรอ
โดนอะไรงง
โดนแก๊งเขาอ่ะให้คุกเข่า
ประวานทำเหมืองนี่หรอครับ
มันตั้งยังไงพี่
ก็ไม่รู้ไงก็เลยถามไงว่าใครเพราะเขาไม่รู้จักคนนั้น ก็เลยถามว่าชื่ออะไรเขาบอกว่าชื่อสกอต
มันมี
ชา
นี่ก็
มัน
จันนี่หมด
ใครวะสกอตไม่รู้จัก
มีแค่ ร้อยสี่สิบห้าดวงไง มันสุดแม็กซ์สุดอ่ะ
อืม
ก็เพิ่งเข้ามาไงคนมันไม่รู้อะว่ามีคนยืนจองอยู่อะ
ไม่รู้อ่ะพี่ก็ไม่รู้อ่ะ
จะไปทำอะไร
ที่หลังให้ เจ้าปูน
จะไปทำอะไรอ่ะ ไปจกไหมล่ะ
เขาอยากจกเธอได้ปะ
เขาขายเขาขายเจ็ดเจ็ดร้อย
เขาอยากนัว
ไปดีปะมาขึ้นมา
ไม่อยากนัวในนี้
ขึ้นมา เร็วๆเดี๋ยวพาไปเปิดโรงแรมขึ้นมา
ไม่
ขึ้นมา รถใครเนี่ยเอาดีๆแล้วรถตัวเองอยู่ไหน
ไม่มีเบบี ถ้ามีเดี๋ยวจะบอก
เป็นไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมเนี่ย แปลก
เป็นคนที่รักเธอไม่ได้หรือไง และรักมากด้วยไม่นอกใจด้วย รักมากด้วยไม่นอกใจด้วย เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอจะมองมาที่ฉันหรือเปล่า
ๆเมาหรือเปล่า
หากเธอเป็นอย่างนั้น
เมาหรือเปล่า
ไม่เมาครับ
เมื่อวานซาร่าบอกว่าอะไร
ครับ
จำได้ไหมซาร่าพูดว่าอะไร
จำได้ครับ
อ่ะไหนลองพูดสิ
ห้ามเมาห้ามเปิดโกโปร
ไม่ไม่ใช่บอกว่าห้ามเมาบอกว่าอะไรพูดให้มันถูก
ถ้าเมาห้ามเปิดโกโปร ใช่ไหม
แล้วเมาหรือเปล่า
ไม่เมาครับ
ไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิม
ไม่ครับไม่เมาครับแม่
นี่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยนะเนี่ย
ไม่ก็คือไม่ได้เมา แค่เพิ่งตื่นมันง่วง
ไปสิจกสิ จับเวลาไว้ยังไปที่ไหนอะขึ้นมา เดี๋ยวเราพาไปจก มีให้จกหรือเปล่าเนี่ยฮะเล็กขนาดเนี้ย
เอารู้ได้ไงว่าอะไรกัน เหมือนเหมือนเคย
แล้ว
เหมือนเหมือนเคยจับเนาะแต่จริงๆไม่ได้จับ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนไอ้ตึกนั้นเนี่ยอยู่ตรงไหน
เก่งแต่ปากจริงๆซ้ายเนาะ
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงไหน
ตรงไป เธอต้องระวังนะ ช่วงวันนี้เขารู้สึกหงุดหงิดยังไงไม่รู้
อันนี้หรือเปล่า
เธอลงเถอะเดี๋ยวเขาขับเอง ลง บอกให้ลงเดี๋ยวขับเองเธอ ขึ้นมาขึ้นมา อืมงั้นเขาไปตึกนู้นนะ โคตรซื่อบื้อชิบหายเลยว่ะซาร่า นะน่าเบื่อจัด ไอ้เต้า เต้า
ว่าไง
รักเขาใช่ไหม
วันนี้เธอมาแปลกอะเธอมีอะไรหรือเปล่า พูดมาได้เลยนะ เขาโอเค
รักเขาไหม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่แสดงไปมันก็เห็นแล้วไหมอ่ะ
เขามีอะไรจะบอก
อืม ว่าไง
ที่ผ่านมา เขารักเธอมากนะ เธอรู้ไหม เธอเป็นคนแรกที่ทำให้ ให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองหลายๆอย่างเลยอ่ะ
อืม
แต่เขาก็กลัวตัวเองที่จะไปทำร้าย ทำร้ายเธอหรือว่า ด้วยความด้วยด้วยความรู้สึก แล้วก็ทำอะไรไม่ดีใส่เธออ่ะ เพราะเขาก็รู้ตัวเองอยู่ว่าเขาก็เป็นคนติดเล่นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น และอีกอย่างหนึ่งเขา เขาติดเล่นเกินไปโดยการที่แบบว่า อืม โดยการที่ไม่คิดอ่ะ ง่ายๆ เขาไม่อยากให้เธอต้องมานั่งเสียใจอ่ะ แล้วก็มารู้ทีหลังอ่ะ แล้วเขาก็ไม่อยากเห็นเธอร้องไห้แล้วด้วย
อืม
แต่เธอต้องจำไว้นะ เธอ เธอคือคนที่เขารักมากที่สุดแล้ว
อืม
เธอคือคนสุดท้ายของเขานะ เธอรู้ไหม เขาจะไม่มีอีกแล้วอ่ะ หลังจากนี้เขาก็จะกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อนแล้วอ่ะเธอ เขาคิดว่าเขาไม่สมควรที่จะต้องมีรักแล้วอ่ะ เขาอยากให้เธอเข้าใจเขานะ เขาขอโทษ
คือ คือ
เขาว่าเราไปกลับไปเป็นสถานะเพื่อนดีกว่าไหม เธอคิดว่าไงอ่ะ แต่ใช่ว่าเราจะคุยกันไม่ได้นะ เธอมีปัญหาอะไรเธอปรึกษาเขาได้ตลอดเขาคอย support เธอนะ เพราะเธอคือคนที่เขารักมากที่สุดและเธอคือคนสุดท้ายอ่ะ เขาสัญญากับตัวเองแล้วว่าเขาจะไม่มีแล้ว เพราะเขาขี้เกียจที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนอ่ะ แต่อีกอย่างเธอก็เพิ่งมีรักด้วยนี่ มันอะไรหลายอย่างที่แบบว่าบกพร่องไป เขาก็ไม่เขาก็ผิดด้วยแหละที่ไม่ได้บอกเธอ
ที่พูดมาแบบนี้คือไม่รักแล้วใช่ไหม
เขาไม่ใช่เขาใช่ว่าเขาไม่รักเธอเว้ย
ไม่รัก
เขาไม่อยากให้เธอมารู้ทีหลังแล้วเสียใจอะ เพราะว่าตอนเพราะว่าช่วงนี้เขาก็ติดเล่นอยู่แต่กับผู้หญิงอะไรเงี้ย เขาไม่อยากให้เธอต้องเสียใจไปถึงแม้ว่าเธอบอกเขาว่า เธอไม่ได้คิดอะไรอะ เขาขอโทษด้วยนะ ที่จริงมันควรที่จะไปไกลกว่านี้ เธอไม่ต้องเธอไม่ต้องโทษตัวเองนะ เธอ เธอทำดีที่สุดแล้วเว้ย เธอไม่ได้มีผิดพลาดอะไรเลยหรือว่า ยังไงเลยอะไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียว แต่เป็นเขาเองแหละง่าย ที่เป็นคน ทำร้ายเธอเช่นความรู้สึก คำพูดอะไรอย่างนี้ที่มันแรงเกินไป เขาขอโทษจริงๆนะ
Everything you know is in your mind.